อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมาก ๆเลยค่ะ
พูดไทยยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
yes ค่ะ yes yes ค่ะ 你好ค่ะ
นี่เหมื อนไปท่องโลกไปเลยเพราะว่าหายไปนานมากคุณผู้ชม
นาน
ครึ่งเดือนอะ
กิ๊บหายประมาณ15
จริงๆ
วันได้ไหม
ใช่ค่ะ ครึ่งเดือน ตอนนี้กลับไปบ้านคนงานที่บ้านก็จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นเจ้านายกันแน่
นี่เราก็จะติดตามชีวิตเธอและครอบครัวผ่านทาง Instagram และ Facebook แต่ว่าก็ message ไลน์ไปตลอดว่าเมื่อไหร่จะกลับ
ใช
รู้สึกว่าจะเป็นกุ๊บกิ๊บบี้เป่าเป่า
่
World Tour ชื่อทัวร์ในครั้งนี้
ไปไหนกันบ้างเล่าสิ
ไหนเส้นทาง
อ้ายปวดหัวมากเลย
กรุงเทพ
กรุงเทพไปลงไต้หวันก่อนหนึ่งวัน เสร็จแล้วเราก็
อืม
เดี๋ยวเรามีภาพประกอบนะฮะ
ใช้ทัวร์ไต้หวันเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นเสร็จเราก็บินกลับมาที่ไต้หวันอีกแล้วเรา
อ่ะฮะ
ครับ
ถึงจะมาไทย
แล้วไปอยู่ญี่ปุ่นกี่วัน
ไปอยู่ญี่ปุ่นประมาณ 5-6 วัน
อ๋อก็โอเคอยู่
ใช่ แล้วก็กลับมาที่นี่ก็อืยู่อีก
อ ม
5-6 วัน
คนที่ติดตามในInstagram หรือใน Facebook เดี๋ยวเราขอแชร์ภาพหน่อย
อี
ก็
โอ
อ้วน
มีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมก็ได้ดูลูกน้อยนะ
้ย <laughs>
ใน
ดูหน้า
ใช
สภาพต่า
นาง
่
งๆนะครับอันนี้ที่ไหน
ในสภาพต่างๆ อันนี้ที่ไต้หวันค่ะ ก็ใส่ชุดตรุษจีนเนี่ยวันตรุษจีนนี่บ่อยๆ ลูกเป็นผู้ชายตลอดเลยดูสิ นี่ไปไหนไม่มีใคร
ไม่มีใครคิดว่าเป็นเด็ก
บอกเป็นผู้หญิง
ถามจริง
ผู้หญิงอืม
เขาเรียกตีตี้ตีตี้เป็นแบบเด็กผู้ชาย
คนจีนที่เขาเข้ามาเห็นเนี่ยเขานึกว่าเป็นผู้ชาย
เขาเรียกว่าเป็นผู้ชาย แต่แปลกมากเลยนะว่าคนน่ะทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนน่ะ ชอบนางมากคนจะเดินมาคุยมาเล่นกับนาง แล้วบอกว่านางน่ารักตลอด แล้วนางมีแฟนคลับที่จีนด้วยนะที่ไต้หวันน่ะ
กลับไปภาพเมื่อกี้สิครับคุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชมทีมงานนี่ธัญญา
อันนี้ถ้า ได้อ่างเปา
กลมดิกเลยอะ
ในทริปที่ผ่านมาเนี่ยเราชอบภาพนี้ที่สุดเลย
จริงเหรอ มันอ้วนเนาะ
มันเป็นหมูอ่ะโอ้แล้ว
หนักมากเลยอะ
กลมดิกอะ
เราคิดว่า แล้วเรารู้สึกผูกพันว่าเอ๊ะหมูตัวนี้เป็นของเราด้วยนะฮะ
นางอ้วนมาก แล้วก็นางมีแฟนคลับสมมติกิฟไลฟ์อยู่ใช่ป่ะไลฟ์ใน IG อยู่อะ
ครับ
เชื่อเปล่าว่ามีแฟนคลับคนไต้หวันอะขับรถอะมาแบบบางทีแบบมาจากไกลมาก
อืม
ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอะ
อือหือ
ครับ
เพื่อที่จะรีบมาที่ที่เราไลฟ์อยู่
เพื่อที่จะมาหาเป่าเป้า
แล้ว ใช่เพื่อที่
แล้วเจอไหมเจอไหมทันไหมเหรอ
เจอ
ครับ
แล้วบางคนก็เดินตามหาสมมติรู้ว่าเราอยู่ซีเหมินติงอย่างเงี้ยเขา
เอ้ยดีจัง ไอ้รูปนี้น่ารัก
เดี๋ยวเราฝากให้ทีมงานแชร์ไลฟ์ตื่นมาคุยในหน้าเพจ
ก็เดินตามหา
WOODY ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคุณผู้ชมจะได้มีโอกาสเห็นกันมากขึ้นนะฝากแชร์ไลฟ์ของตื่นมาคุยในหน้า WOODY ด้วยนะครับ
นี่แม่ก็แต่งตัวจัดมาก
แม่แต่งตัวจัดมากพ่อแม่แต่งตัวจัดมากลูกเบื่อมากลูก
อันนี้
<laughs> เหมือน
เซ็ง
ดูจัดกับลูกนะ
ได้ดูแฟชั่นโชว์ไหมธัญญาฮะ
พี่ย่าหนูตื่นเช้าทุกวันตั้ง
จริงทั้งครอบครัว กี่โมง
หนูตื่นตี 5 6 โมงทุกวันเพราะว่าต้องตื่นมาแต่งตัวพ่อแม่ก่อนแล้วก็ค่อยเรียก
เหรอ
แล้วเขา
ให้นม
ลูกขึ้นมา
แม่ตื่นพ่อแม่ต้องแต่งตัวก่อน
ด้วยแต่งตัวด้วย
ใช่เพราะเราไปทัวร์ชะโงกไงเราไปทัวร์ชะโงกแบบจีน
เอาอย่าเล่าสิยังไง
ก็คือตื่นเช้าทุกวันอากงอาม่ามีแต่อากงอาม่าในทริปนั้นแล้วก็มีเปาเปาที่นั่งฟังอากงอาม่าคุยกันอย่างนี้นางก็นั่งฟัง
อ่าฮะ ครับ เสร็จปุ๊บ
ไปแล้วก็ต้องตื่นทุกเช้าแล้วก็ไปดูไปดูไปดูทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างผัวไม่แปล
ไม่แปลกนี่เราเมื่อเช้าเขาเล่าเรื่องอะไรนะเรื่อง
อ้าว เวลาเขาพูดเป็นจีนเหรอ
พูดเป็นจีน
บี้ของหายอะเล่าดีตลกมากเลย
ผัว ไปทุกโรงแรมย้ายของทุกโรงแรมทิ้งของไว้ทุกโรงแรมลืมเงินไว้ 20,000 โรงแรมนี้ลืมหมวกลืมกระเป๋าลืมทุกอย่างจนคนที่หัวหน้าทัวร์ถามว่านี่อยู่เอาเป่าเป่ามาด้วยเปล่าเนี่ย <laughs> เป่าเป่าไว้เปล่า
แต่ว่าบี้เป็นคนขี้ลืมเหรอ
แล้ว ขี้ลืมแล้วก็จะชอบสอนเมียบอกว่าเนี่ยหัดเป็นคนมีระเบียบหน่อยนี่เวลาเสร็จเราต้องเอาของมาวางเรียงไว้อย่างนี้เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่
อ่า
แล้วพอถึงเวลาตอนเช้าเราก็ได้เก็บให้มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรสรุปวางไว้แล้วมัน
อ่า
ลืม
ก็วางไว้อย่างนั้นอะ ไม่เคยเอาเก็บกลับไปเลย
นี่ไม่รู้ว่าเป็นคนแบบนี้เหรอ
เป็นคนแบบนี้ขี้ลืม
ไม่รู้เออ
จนมาถึงสุวรรณภูมิยังลืมเลยซื้อของฝากมา
เออ
ลงเครื่องมาแล้วจะชั่วโมงหนึ่งแล้วต้องนั่งรออยู่ที่สนามบินให้เปาเปานั่งถ่ายรูปไปก่อน ลืมของไว้บนเครื่อง
เพราะว่า นี่ต้องไปหาหมอแล้วต้องปรึกษาหมอนิดนึงนะครับ
ต้องให้คนขึ้นไปเอา
เพราะมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆตาม
ขี้ลืมมาก
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นี่ขอบอกว่าภาพนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้องน้ำตาลนะครับ
อายุนะ
ใช
คุณผู้ชม่ ยังไงนะภาพนี้ไหนลองไหนลอง
ก็พี่น้ำตาลเขาเอากระเป๋าไป27ใบไปประกวด Miss Universe
17 น้ำตาลเอาไป 17
10 27 ไหมคะ 17 ใบเป่าเป่าเอาไป5ใบ
17 17 อ
กลับืมา 5ใบพ่อแม่ก็ลากกันสินี่ไงแล้วก็นั่งท่าเดียวกัน
ม โพส โพสท่าเดียวกัน
โพสท่าเดียวกันน้ำตาลมาเมนด้วยเมนว่าน้ำตาลมาเมนบอกว่าแบบน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าแม่มันแท็กไปไง
มันเป็นว่าไงน้ำตาลเป็นว่า
<laughs> แท็กไปหาน้ำตาลให้น้ำตาลดูหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจว่าเชียร์เพราะว่าตอนที่เขาถ่ายทอดสดเราก็นั่งดูกันอยู่แม่ลูกตื่นมานั่งดูกัน
อืม
กรี๊ดเฮกันนะ
เออ
กรีดเฮกรีดเฮผัวจะนอนซะหน่อยก็ไม่ได้นอนนี่ดูสิดูสิความ
เฮไหม
curve ความ curve อยู่ตรงไหนเป้าตุงเชอเป่าเป่านี่ก็เขาก็มาคอมเมนต์
ใครจะไปรู้อนาคตอาจจะได้ประกวด Miss Universe ก็ได้น
พี่ยาดูหน้านาง
นี่
ะ
ก่อนดูหน้านางก่อน
อ้าวอาจจะเป็นมวยอินเตอร์ใครจะไปรู้
โอ้โหหน้ากับเด็กผู้ชายขนาดนี้
มัน นี่อย่างที่ภาพเห็นอย่างที่เห็นในภาพมันนอนมาเลย
นอนมาเลย
นอนมาเลยเป็นนางงามแน่นอน
นางงามนางงามก็อยากให้เป็นเหมือนกัน
นะฮะ แม่
นางงามลูกหมู
ต้องให้ประกวดสักเวทีอ่ะนะ
เหรอ
เนาะเดี๋ยวโตขึ้นอาจจะเป็นใครจะรู้
ดูก่อนความชอบจะเหวี่ยงแค่ไหนหรือเปล่า
แต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าพ่อแม่นี่ทำมาหมดนะครับดังนั้น
แต่วิ เดี๋ยวค่ะคุณเราไม่ใช้คำนี้เราใช้ทำนิดหน่อย
<laughs> พอเป่าเป่าเข้าสู่วัย18 19อาจจะต้อง modify นิดนึงนะฮะ
เขาอาจจะชอบสไตล์นี้นี่แล้วเขามีคลิปหนึ่งที่แบบคนชอบมากแล้วบี้ปลื้มใจมากเพราะว่าเขาเรียกป๊าป๊าชัดมาก
อุ้ย นั่นไงเราให้ทีมงานโหลดไว้
แล้วทั้งทริปเรียก
มี
และทั้งทริปเรียกแต่ป๊าป๊าทั้งวัน
คุณผู้ชมเป็นครั้งแรกที่เป่าเป่าเรียกป๊าป๊า อันนี้เราไปดูกันครับไป
เดี๋ยวดูนะดู
อะไรนะ
ลิ้นไก่ติดคอ
ป๊าป๊าเหรอ อ๋อ
เราจะ
อะไรนะคะ อะไรคะ ป๊าป๊าเหรอ ไหนลองพูดก่อนพูดก่อน
เรียกป๊าป๊าสิ
เออ
เรียกเลยสิคะเรียกชื่อเรียกป๊าป๊า เรียกป๊าป๊า
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ฮะ อะไรคะ
แล้วนางจะเป็นแบบนี้นะตื่นเช้า
อะไรคะ
นางอยากจะไปหาพ่อนางนางก็จะหันไปแล้วก็ปาปะปาปะแล้วก็ไปแตะ
เอาอีกทีดิเอาอีกทีดิ
เหรอ
ตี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 
โอ
ตอนนี้เรียกป๊าป๊าได้แต่มาม่ายังไม่ได้
้
ไม่เรียกเรียกกิฟ
อีกทีดิเอาอีกทีดิ
เหรอ
เรียกยังไงเรียก
บางครั้งเรียกกิฟ
กิ๊บเลยเหรอ
ยังไงอะ
เรียกกิฟ
เหรอ
ใช่ไม่เรียกแม่เรียกกิฟใช่
โอ้
เปาเปาเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนเสียงเก่งแต่ไม่ค่อยคานนะแต่เอาหัวไถพื้นไป
นะ
อื
เรื่อยๆแต่ว่า
ม
ดีที่เรียกว่า
ผมเลยไม่ขึ้นเลย
ดีที่เรียกว่ากิ๊บไม่ใช่นางกิ๊บ
ป๊าป๊าเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
เออเป็นเพื่อนเล่นเลย
ลูกค่ะเรียกนางลูก
เป็นเพื่อนเล่นเอ้ยชอบเสียง
นี่ไอ
นางเดินซับ
เดีย
้
เหมือนจะขาดใจอ่ะ
นางชอบ
ชอบหรือไม่ชอบเลย
ให้ฟัดชอบให้แบบ เป็นเด็กที่ชอบให้แบบมาคุกแบบคุกเคลียขี้อ้อน
ก็เครียดนวลเนีย
เป็นเด็กแบบนี้ชอบ
อืม
ป๊าจะฟัน
นี่
ไม่แต่เราไปกัน3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยคือ บีอ่ะเขารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยลูกแบบติดกิฟมาก
ป๊าจะฟัดหนูให้แรงที่สุด
ครับ
แล้วไม่ค่อยเอาเขา
อืม
เขาก็เลยอยากจะแบบมีส่วนร่วมในการที่แบบไม่มีตัวเลือกอื่นเลยนอกจากเขากับเรา
อืม
อืม
ครับ
แล้วเวลาเรายุ่งก็แบบมีเขาอะไรอย่างเงี้ยลูกก็กลับไปติดเขา
อืมอืม อ๋อเหรอ
งั้นตลอดทริปนี้เอ้ยน่าสนใจสำหรับพ่อแม่บางคนที่รู้สึกว่าลูกไม่ติดตัวเองแล้วเนี่ย
สนใจ อืม อืม
คือทริปเนี่ย15 วันเนี่ยเปาเปาจะเห็นก็คือแค่คุณกับสามี
ใช่แค่นั้นเอง
ไม่ให้คนอื่นแตะ
อืม
ไม่ให้
น้อย ปู่อาจจะนิดนึง
ก็คือมาเล่นๆได้แต่ว่าพอเสร็จเห็นพ่อก็จะหาพ่อก็กลายเป็นว่ากลับมาทริปเนี้ยบี้สามารถอุ้มลูกนอนทำนู่น
อืม
สุดยอด
ทำนี่ได้แล้วก็เขาก็ติดเพราะว่าเด็กวัยนี้เขาจะจำ
สุดยอด
อ่าฮะ
เนี่ยไม่น่าแหละบางคนเนี่ยให้พี่เลี้ยงไปเลี้ยงไงใช่
ใช่ใช่
ใช่ติดพี่เลี้ยง
ไหมพี่เลี้ยงอุ้มจนบางทีลูกไม่ติดพ่อและแม่อีกต่อ
ไม่ติดพ่อแม่
ใช่
ไปใช่ไหม
ใช่
จริงๆมันมีนะคือตอนช่วงลูกเล็กๆเงี้ยบางทีเราทำงาน
อืม อืม
แล้วเรากลับมาแล้วลูกเวลาร้องง่วงนอนหาพี่เลี้ยงอ่ะ
อืม หาพี่แล้ว
โอ๊ยมันแบบเสียใจ
เสียใจมะ เนอะ
ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมัน
ไม่ได้
เห็นพี่เลี้ยง
จะรู้สึกเงี้ย
ไม่ได้
สำคัญกว่าตนไง
ไม่ได้กิฟไม่ ได้เลยก็เลยเนี่ยเราก็เลยมีทริปนี้เกิดขึ้นก็สนุกดีค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ไปเจอตามทุกประเทศด้วยทุกคนมาน่ารักมากมานั่งคุยกับเปาเปา
อืม